สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สาม วิชาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติเครื่องดนตรี วันนี้ ครูตองกับครูเคน ก็จะมาสอน เอ่อการเล่นดนตรีแนว Blues นะครับ แนว Blues แนว Blues มีความเป็นมายังไง แนว Blues เนี่ยก็เกิดมาจาก ทาสชนชั้นผิวดำนะครับ ที่ เล่นดนตรีเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ของการเป็นทาสนะครับ แนว Blues จะประกอบกันไปด้วยสามคอร์ดนะครับ คอร์ดหนึ่ง คอร์ดสี่แล้วก็คอร์ดห้านะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง สิบสอง บาร์ Blues นะครับ เป็นต้นกำเนิดของ Blues สิบสอง บาร์ Blues เนี่ยมีกี่ห้องครับเพื่อน
สิบสองครับ
สิบสอง ห้องนะครับ ก็ตามชื่อมันเลยนะครับ สิบสอง บาร์ Blues อ่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าแนว Blues เป็นยังไงนะครับ โอเค อีกรอบครับผม ครับ อย่างที่เห็น จะประกอบเป็นด้วยสามคอร์ดวนกัน สิบสอง ห้องครับ จึงได้ สิบสอง บาร์ Blues นะครับ การเล่นนะครับ วิธีการเล่น สิบสอง บาร์ Blues เนี่ย ประกอบไปด้วย คอร์ดสามคอร์ด เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างของกีตาร์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะมียังไงบ้างวิธีการดีดคอร์ด มีคอร์ดอะไรบ้าง ครูจะยกตัวอย่างในคีย์ A นะครับ คีย์ A ก็ต้องเริ่มต้นด้วยคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด A แต่ Blues เนี่ยจะแตกต่างจะไม่เล่น A ปกติ จะเล่นเป็น A เซเว่น หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า A dominant เซเว่น นะครับ นะ A dominant เซเว่น เสียงจะออกประมาณนี้ ฟอร์มคอร์ดก็ดูได้เลยในไลน์ที่ครูส่งไปนะครับ อ่ะเริ่มจะจะมันจะดีแบบนี้ อ่ะได้สี่ห้องแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อต่อไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ สิบสองห้องเนี่ยจะนับแบบนี้ คอร์ดหนึ่งก็จะดีดลงลง ชึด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  เขาเรียกว่า shuffle นะครับจังหวะ shuffle shuffle blues อ่ะส่วนเบสเดี๋ยวให้ครูเคนอธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีการเดินเบสของ Blues เป็นยังไง
ครับมา เล่นเป็นจังหวะก่อนนะครับ จะเอาโน้ตจากโน้ตในคอร์ด เหมือนที่จารย์ตองบอกนะครับ คอร์ดเซเว่นมี สี่ตัวนะครับหนึ่งสามห้าเจ็ด ถ้าเล่นเบสบนเบสก็ หนึ่ง สาม ห้าเจ็ด เล่นตามจังหวะกีตาร์เลยนะครับลองฟังดูครับ ครับเบสก็ ง่ายๆครับประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรแนวนี้นะครับ
อ่าเอ่อโน้ตโน้ตที่ประกอบด้วยสี่ตัวมีโน้ตอะไรบ้างครับถ้ายกตัวอย่างเอาหนึ่งคอร์ดอะคอร์ด
คอร์ด คอร์ด เอ เซเว่น ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มีโน้ต A เลยครับ
A
root
ครับผม
แล้วก็สามครับ
สาม
C sharp
C sharp อ่ะ
แล้วก็ E
E
ก็ G
G นะฮะ
แค่นี้เลยครับไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อประกอบกัน
ครับ
คอร์ดต่อไปก็เหมือนกันใช่ไหมหนึ่งสามห้าเจ็ด
ครับ
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามคอร์ดง่ายๆครับประกอบด้วยโน้ตสี่ตัว หนึ่งคอร์ดประกอบด้วยโน้ตสี่ตัวก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเหมือนที่ครูเคยสอนไปเบื้องต้นนะครับทฤษฎีก่อนหน้านั้น
ครับ
โอเคครับครูเคนจัดให้เด็กดูนะครับ
แจมนะครับ
แจมสักรอบครับ โอเคครับต่อไป อ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ ดนตรีแนว Blues อ่ะแต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าทำไมครูสองคนถึงใส่หน้ากากนะครับ เราอยู่ในยุคของ New Normal นะครับโควิดกำลังระบาด
ครับ
ครูอยากให้นักเรียน ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้พยายามออกไปที่ไหนก็พยายามใช้เจลล้างมือ แล้วก็สวมหน้ากากให้ดีๆครับ หน้ากากสวมตลอดนะครับ จะออกไปไหน จะไปสัมผัสใครก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้วิชาเพิ่มเติมพื้นฐานชั้นม สาม เรื่องการปฏิบัติดนตรีก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ ยังมีอีกใช่ไหมครูเคน
มีครับ
ยังมีอีกหลายแนวให้เราได้
หลายแนวเลยครับ
เอ่อยังมีอีกหลายแนวให้เราได้เจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ลาก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ